สวัสดีค่ะ พับดอกไม้กระดาษสองสีนะคะ โดยเราจะพับสองสีแบบนี้เป็นกลีบมัน วิธีพับเราใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสพับมุมจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วกดให้เรียบ พับจากด้านซ้ายขึ้นมา กดให้เรียบ แล้วกางกระดาษที่เราพับออกมา กดด้านซ้ายลงไปให้ชนกับแนวที่เราพับไว้ แบบนี้แล้วก็กดทับลงไปเลย แล้วก็กรีดให้เรียบอีกครั้งหนึ่งวางกระดาษลงไปตามแนวนี้ เราจะพับเฉียงจากด้านบนลงมาด้านล่าง โดยใช้ไม้บรรทัดทาบลงไปก่อน แล้วดึงกระดาษขึ้นมาตามรอยไม้บรรทัด แล้วค่อยพับลงไป แล้วก็พับเกสรตรงกลางมาทางด้านขวา จะได้แบบนี้แล้วเราก็จะพับเกสรอ้าออกมา ให้ตรงกลางชนตรงกลางพอดี และกดให้เรียบ จะได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะพับเกสรเอ็นมาทางด้านนี้ก่อน แล้วพับเฉียงจากด้านล่างมาถึงตรงกลาง แบบนี้ กดให้เรียบ พับอันนี้ทับไปทางด้านนั้นก่อน แล้วก็พับอีกอันนึงเหมือนกัน แบบนี้กดให้เรียบก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็กางเกสรที่เราพับไว้ออกมา ดันอันนี้ให้ขึ้นมา แล้วพับด้านข้างสองข้างเข้ามาหาตรงกลาง กดด้านบนลงนิดนึงใช้นิ้วชี้กดลง แล้วค่อยๆพับกลีบตรงกลางให้สวย ก็จะเป็นกลีบดอกไม้หนึ่งกลีบแบบนี้ เราจะพับทั้งหมดแปดกลีบสีละสี่ มาดูวิธีประกอบกัน เราจะพับเกสรเอียงมาด้านนี้ แล้วอันนี้ก็เอียงมาด้านนี้ แล้วเสียบชิ้นที่สองลงไปในชิ้นที่หนึ่ง ให้มุมด้านล่างตรงกลางมันชนกัน แล้วก็พับออกไป กดให้เรียบ แล้วจัดเกสรที่เราพับไว้ตอนแรกอ้าออกมา กางออกมา แบบนี้ และก็ใส่ชิ้นต่อไปทำเหมือนกัน พับเกสรหลบก่อน แล้วก็เสียบลงไปให้มุมด้านล่างชิดกัน แล้วก็พับดอกไม้ออกไป กางเกสรออกมา แบบนี้ แล้วก็ใส่ชิ้นต่อไป พับเกสรหลบก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปให้ด้านล่างชนกัน แล้วก็พับออกไป เราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ใส่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะทำเหมือนเดิมก็คือพับเกสรหลบก่อน แล้วก็ใส่ลงไปให้ด้านล่างชิดกัน แล้วก็พับออกมา ก็เอาอันแรกเบี่ยงหลบขึ้นมาด้านบน แล้วก็ชิ้นสุดท้าย พับเกสรหลบก่อน ใส่ลงไป อ่า แล้วก็เอาอันแรกเบี่ยงขึ้นมาด้านบน แล้วใส่ลงไปในอันสุดท้ายแบบนี้ ได้แล้วจัดเกสรให้สวยงาม เรียบร้อยค่ะ